ขอบคุณเหล่าบราแมวที่น่ารักทั้ง 6 ท่านนี้ด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยลุงแมวจะมารีวิวอาวุธปืน Prime กระบอกใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ได้มีการนำเข้ามาพร้อมกับตัวละคร Yareli Prime แล้วก็เป็นอาวุธปืน signature ของตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับ นั่นก็คืออาวุธปืนที่มีชื่อว่า Kompressa Prime หรือว่าปืนฟองสบู่นั่นเองปะปะพาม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 เปิดซะใหญ่ใช่ อ่ะโอเคครับสำหรับค่า stat ต่างๆ รวมไปถึงความสามารถของอาวุธปืนกระบอกนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตามลุงแมวไปดูกันเลยครับ ไป สำหรับปืน Kompressa Prime นะครับจัดเป็นอาวุธปืนรองประเภท Pistol นะครับสามารถใช้ได้ตอน MR13 รูปแบบการยิงเป็น auto หรือก็คือกดคลิกค้างแล้วก็ยิงยาวๆเลยนะฮะ กระสุนสูงสุดอยู่ที่ 144 นัด ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ magazine size 12 นัด อ่ะเดี๋ยวมาดู reload speed 1.8 วิ ส่วนตัวลุงรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยนะ magazine size แต่ว่า reload ไวก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ต้องมาดูตรงนี้ fire rate 3.33 ตีซะว่าประมาณ 4 วิ 4 วินิดๆ ยิงหมด magazine หนึ่งแล้วก็ใช้เวลา reload ประมาณ 1.8 ก็ถือว่า balance อยู่อ่ะจริงๆก็ไม่ได้แย่หรอกแต่ว่าอยากให้ magazine เพิ่มอีกสักนิดนึงอ่ะสักประมาณ 18 น่าจะ work กว่านี้ อันนี้ 12 รู้สึกน้อยไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะลองไปใช้ดูจริงก่อนถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไง Ammo Pick Up นะครับ1แพ็คเก็บได้ 20 นัด ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าเทียบกับ Fire Rate แล้วก็ Magazine Size แล้วก็ Maximum Ammo นะถือว่า balance อยู่ โอเค มาต่อกันในส่วนของเรื่อง damage นะครับ Normal Attack นะ หรือว่ายิงเป็นธรรมดาก็คือยิงแบบ ลูกกระสุนที่กระทบนับจังหวะแรกนะ damage อยู่แค่ 2 หน่วย แล้วก็เป็น viral 100%เลย แต่ว่าให้มาดูตรงนี้นะครับ Multi Shot 4 ก็คือเวลามันยิงไป 1 ครั้งเนี่ย1นัดนะจะออกเขาเรียกว่ายังไงดีวะ ยิงไป 1 ลูกจะออกมา 4 นัด เป็นฟองสบู่ 4 ลูกนะฮะ โดยแต่ลูกเนี่ยจะมี damage ต้นก็คือ damage ตอนที่มันไปปะทะเนี่ยคือ2นัด2หน่วยต่อนัด นั่นก็เท่ากับว่ายิง 1 ครั้งเนี่ยจะได้ damage ทั้งหมด 8 ก็คือมาจาก4คูณ2นั่นเองนะครับอ่ะถือว่าคิดว่า get นะ <laughs> ประมาณนี้ accuracy ค่อนข้างต่ำเพราะว่ามันยิงแล้วกระสุนมันจะกระจายตัวนะครับ มันไม่ได้เกาะกลุ่มกัน Crit chance 16%อันนี้ก็ขึ้นมาจากเวอร์ชันธรรมดาประมาณ 10%เนาะ Crit multiplier 1.8 เท่าก็อาจจะต่ำกว่ามาตรฐานนิดนึงนะ แต่ว่าก็ถ้าจะเล่น crit ก็ไม่ได้ฝืนเกินไป เพราะว่ายังไม่ได้ต่ำมากเกินไปนะฮะสักเท่าไหร่ โอเค punch through ไม่มีให้นะครับผม status chance 36%อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ เป็นปืนที่มี base status chance เยอะมาก นั่นก็ทำให้เรามันสามารถเอาไปใช้เป็นปืนสายแปะสถานะก็ได้ หรือว่าจะเอาไปบิวเป็นปืนแบบยิงเป็นสายแบบ status damage แรงๆก็ได้นะครับ projectile speed 40 เมตรต่อวินาที ถือว่าค่อนข้างเคลื่อนที่ได้ไวนะ แล้วก็รูปแบบของกระสุนเป็น projectile หรือว่ายิงไปแล้วเห็นรูปแบบของกระสุน ไม่ใช่เขาเรียกว่าไงนะยิงไปแล้วเห็นตัวกระสุนลอยไปนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราสลับมาดูกันในเกมนิดนึงแล้วกันว่าเวลายิงไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะเผื่อใครแบบมองภาพไม่ออกอันนี้เดี๋ยวลุงลองยิงให้ดูนะ ประมาณนี้นะมันก็จะเป็นฟองสบู่ลอยไป อย่างนี้ อ่ะลุงยิงกวาดๆดู อ่ะ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะโอเคจบนะครับ ทีนี้กลับมากันต่อนะฮะ สำหรับความสามารถของกระสุนเนี่ยนอกจากมันจะยิงออกไปทีละ4นัดเป็นฟองสบู่แล้วนะฮะมันยังมีในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรดี แรงระเบิดที่เกิดขึ้นนะฮะหลังจากที่ไอตัวกระสุนเนี่ยมันพุ่งไปเกาะกับ ตัวศัตรูหรือว่าพื้นผิวต่างๆเนี่ยหลังจากนั้นประมาณ 0.6 ถึง 0.8 วินาทีนะครับมันจะเกิดการระเบิดขึ้นแล้วก็สร้างความเสียหายในพื้นที่รอบๆเป็นรัศมีประมาณ 2.8 เมตรนะครับผมซึ่งถ้าเกิดใครอยู่ที่อยู่ในบริเวณนั้นก็จะโดน damage ไปหมดเลยซึ่งแต่ละฟองที่มันไปเกาะศัตรูหรือว่าพื้นผิวเนี่ยมันก็จะระเบิดคิดแยกกันด้วยนะครับก็คือสมมติว่าไปเกาะ4ลูกมันยิง1นัดใช่ไหมไปเกาะ4ลูกเนี่ยก็ระเบิดทั้งหมด4ฮิตนะครับผมโดยแรงระเบิดเนี่ยจะมีผลต่อตัวเราเองด้วยคือทำให้เกิดสถานะตัวกระตุกนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีอะไรกันได้นะครับแล้วก็ ตัวของ initial hit หรือว่าไอตัวฟองสบู่ที่เป็นพุ่งไปโดนศัตรูเลยกับแรงระเบิดเนี่ยมันคิดแยกกันนะครับ damage ตอนพุ่งไปชน1แล้วก็ตอนระเบิดอีก1นะฮะ แรงระเบิดไม่ต้องการ line of sight นะครับก็คือขอแค่ให้อยู่ในระยะก็คือระเบิดโดนหมดนะครับแล้วก็ตัวของระยะระเบิดเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้ด้วย mod fulmination หรือว่า prime fulmination นะครับทีนี้เรามาดูกันในส่วนของค่า stat ของแรงระเบิดแล้วกันนะนี่นะ explosion แรงระเบิด damage เยอะมากนะอันนี้คือต่อนัดนะต่อแรงระเบิดลูกหนึ่งนะ46ถ้าเทียบกับไอ้ initial เห็นไหม2กับ46คือแรงต่างกันประมาณเท่าไหร่วะ2 23 เท่าอ่ะ คือแบบ damage ตรงนี้คือไม่ต้องไปหวังนะเรามาหวังที่ damage จากระเบิดมากกว่าถ้าจะพูดถึงว่าถ้าเกิดทำเป็นสายทำ damage อ่ะนะ โอเคซึ่ง4ลูกนะครับคูณ46หน่วยก็จะเป็น184ตาม ที่คำนวณเลยนะ crit chance เท่ากันกับinitial hit นะครับรวมไปถึง crit multiplier ด้วย fall off damage มีนิดนึงนะก็ประมาณ80% นะครับก็คือลด damage ไป 20% แต่ว่าส่วนตัวลุง100กับ80ก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะมันก็ประมาณ1ใน5นะก็ถือว่ายังโอเคอยู่Explosion delay มันเขียนไว้ 0.6 แต่ว่าตรงเนี้ยเขียน 0.6 ถึง 0.8 อันนี้ลุงเอาตามนี้แล้วกันเพราะว่าในเกมก็เหมือนจะเขียนมา 0.6 ถึง 0.8 นะแต่ว่าโอเคมันก็ไม่ได้นานสักเท่าไหร่นะประมาณเกือบๆวิก็ระเบิดแล้วนะฮะก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่ดีแล้วกันเพราะว่ายิงไปแล้วเนี่ยพอมันหน่วงเราระยะแล้วระเบิดเนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับ arcane อีกอันหนึ่งก็คือ secondary innervate ได้ทำให้แบบ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งตอนบิวแล้วกันว่ามันดียังไงนะโอเคแล้วก็พันทูไม่มีเหมือนกันนะฮะระยะระเบิด2.8 เมตร status chance เท่ากันนะครับแล้วก็แรงระเบิดเป็น AoE อ่ะประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวไปลองยิงให้ดูแล้วกันว่าตอนที่มันระเบิดนะมันเป็นยังไงนะครับมาดูกัน เราเรียกศัตรูมากันทดสอบเป็น Heavy Gunner 20 ตัวโอเคนี่นะ ยิงไป หนึ่งนัดก่อน อ่ะแปะปั๊มเห็นไหม4ฮิตตุ้ม ปั๊ม4ฮิตสมมติถ้าเรายิงรัวๆเรา reload แล้วเรายิงรัวๆดึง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 มันก็จะดึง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 เห็นไหม คือมันยิงไปแล้วเนี่ยถ้าเรายิงได้ไวพอแล้วจังหวะที่มันระเบิดมันจะแบบป๊อปป๊อปป๊อปป๊อ damage คือแบบว่ามหาศาลจากตรงนั้นมากๆเลยนะอ่ะประมาณนี้แล้วก็ระยะยิงถือว่าค่อนข้างไกลนะเท่าที่ลุงลองอ่ะลุงลองจากตรงนี้แล้วกันอันนี้แบบไม่ได้อะไรนะพื้นๆของมันเลยนะ ยิงไปแล้วก็ลองไปดูที่ปลายว่ามันถึงไหน <laughs> ไม่ทันอ่ะมันไปถึงก่อน โอเคลุงว่ามันมาได้ถึงประมาณนี้เอาตีซะว่าประมาณนี้แล้วกัน อู้ขนาดไม่ได้มี mod เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของกระสุนนะมาได้ไกลประมาณ40กว่าเมตรนี่ถือว่าโอเคนะลุงลองยิงดูว่าถ้าเกิดยิงตัวตัวเนี่ย damage ไปถึงหรือเปล่า บางทีกระสุนไปถึงแต่ว่าอาจจะไม่โดน damage ก็ได้ ก็ถึงอยู่นะแต่แค่กระสุน <laughs> มันฉลับเห็นไหมคือพอมันยิงไกลปุ๊บมันยิ่งกระสุนมันยิ่งแตกตัวไงมันคือความแม่นยำจากระยะไกลมันก็จะมีปัญหาตรงนี้นิดนึง แต่ถือว่ากระสุนไปได้ค่อนข้างไกลนะสำหรับลุงนะเกิน30เมตรได้นี่ถือว่าระยะมันค่อนข้างโอเคแล้วอะ โอเคประมาณนี้นะครับอีกนิดนึงนะฮะยังไม่จบนะครับอันนี้แถมให้นะก็คือในส่วนของการเอาไปใช้งานคู่กันกับตัวละคร Yareli Prime ตรงไหนวะอันนี้นะถ้าเกิดถือปืนกระบอกนี้นะครับด้วยตัวละคร Yareli ธรรมดาหรือว่า Yareli Prime นะฮะตัวของกระสุน Kompressa Prime เนี่ยมันจะได้รับ projectile speed หรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของกระสุนเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 30% นั่นก็คือจะทำให้กระสุนนะพุ่งไปได้ไวขึ้นแล้วก็ไปได้ไกลขึ้นนะแต่อย่างที่บอกก็คือขนาดนี้ลุงว่ามันก็ไวแล้วแล้วมันก็ไกลมากแล้วอะส่วนตัวลุงก็เลยรู้สึกว่าไอ้ตรงนี้ที่ได้เพิ่มมาจาก Yareli Prime หรือยาเรลิถือเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่แต่ก็มีก็ดีกว่าไม่มีแล้วกันอ่ะโอเคสำหรับค่า stat แล้วก็ความสามารถพิเศษของปืน Kompressa Prime ก็น่าจะเท่านี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการ โชว์ build นะว่า build ที่ลุง build ไว้เป็นยังไงอ่ะสำหรับ build ของปืน Kompressa Prime ที่ลุงแมว build ไว้ก็ตามนี้เลยครับ ทาดา เป็น build เดียวแต่ว่าสามารถเอาไปใช้ได้กับทุกเผ่าทุกตัวละคร <laughs> ทุกเผ่าทุกสถานการณ์นะครับก็ลุงคิดว่า build เนี้ยจบทุกอย่างแล้วมันครบอยู่ใน build เดียวแหละอ่ะมี mod อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะอย่างแรกเลย Hornet Strike นะครับเอามาเพิ่ม damage พื้นฐานนะสาเหตุที่ลุงแมวใช้เป็น Hornet Strike ทำไมไม่ใช้เป็น Galvanized Shot นะครับทั้งที่สถานะมันแปะได้เยอะมากเพราะว่าอะไร <laughs> ก็ damage ที่มันเป็น damage ระเบิดอ่ะมันไม่ได้รับผลจาก Galvanized Shot ไงคือไอ้ damage ที่ได้จากความสามารถมันนะเห็นไหมมันเป็นแค่ direct damage ก็คือไอ้ damage 2หน่วยอ่ะ แต่ว่าไอ้46หน่วยนั่นคือไม่ได้เพิ่มนะเพราะฉะนั้นเนี่ย โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าต้องการ damage ยังไงก็ต้อง Hornet Strike เยอะเพราะว่านี้มันเพิ่มทั้งไอ้2หน่วยกับ46หน่วยเลยแต่อันนี้ได้แค่2หน่วยแล้วคุณคิดว่า การไปเพิ่ม damage 2หน่วยให้มันแรงขึ้นเนี่ยมันมีผลกับ 46 หน่วยไหม ลุงก็เลยรู้สึกว่า status chance 80% ไม่เป็นไรช่างมันไม่เอาก็ได้เอานี้ชัวร์กว่านะฮะแล้วก็มาเป็น multi-shot นะครับก็จะทำให้ฟองสบู่ที่เรายิงออกไปมันก็จะมีจำนวนเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับผมแล้วก็ Lethal Talent นะก็มาเพิ่ม Fire Rate แล้วก็ multi-shot อีกนิดนึงนะครับให้มันได้ฟองสบู่เพิ่มอีกแล้วก็ยิงได้ไวขึ้นเพราะลุงรู้สึกว่ายิงพื้นๆของมันนะที่ 3.33 อ่ะมันค่อนข้างที่จะช้าไปนิดนึงก็เลยอ่ะอันนี้มันก็ดีทั้งฟองสบู่จำนวนฮิตเยอะขึ้นด้วยแล้วก็ Fire Rate ก็จะได้แบบยิงได้ไวขึ้นด้วยนะฮะ ตามมาด้วย mod ธาตุนะครับเป็น mod ไฟฟ้าผสมกับพิษนะครับเป็น Dual Stat เพื่อผสมมาเป็นธาตุ Corrosive นะครับแล้วก็ได้ status chance ด้วยจะได้ทำให้ status chance ของเราเนี่ยมันเยอะนะแล้วก็ประกบด้วย Prime Heat Charge นะเพื่อดัน damage ธาตุไฟแบบเบิ่มๆแล้วก็ทำให้โอกาสศัตรูมีโอกาสติดสถานะเผาไหม้จาก mod ใบนี้ได้เยอะขึ้นนะอย่างที่เห็นก็คือ damage มันก็จะมีโอกาสติด heat สูงถึง 33% เลยนะฮะ ส่วนด้วยความที่อาวุธปืนกระบอกนี้มันมี viral built-in มาให้อยู่แล้วใน damage พื้นฐานเนาะมันก็เลยทำให้ปืนกระบอกนี้มันมีทั้ง corrosive นะลดเกราะได้ใช่ไหม viral amp damage ได้แล้วก็มี heat ที่ทำ damage over time ได้แล้วก็ลดเกราะได้ด้วยนะทำให้แบบศัตรูที่มีเกราะคือเจอปืนกระบอกนี้คือละลายแน่นอนต่อให้ไม่ปลดเกราะ 100% แต่รับประกันได้ว่าขอแค่ติด corrosive 10 stack viral 10 stack แล้วก็ติด heat อ่ะโดน burn จนตายแน่นอนส่วนศัตรูตัวอื่นที่ไม่ได้มีเกราะเนี่ยคือมันก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วอ่ะอย่าง overguard ก็อาจจะนั้นหน่อยแต่ว่า overguard มันก็รับ damage 100% shield ก็เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นลุงก็เลยมองว่า build เนี่ยมันได้3 damage นี้มาแล้วสถานะเยอะขนาดนี้ลุงว่ามันจบได้ทุก content อยู่แล้วนะ โอเคแล้วในเมื่อเราเล่นเป็น damage heat ด้วยนะครับเอา damage over time ด้วยฉะนั้นเนี่ยใบที่ขาดไปไม่ได้อีกใบหนึ่งก็คือใบนี้ฮะ Pistol Elementalist นะครับเพื่อเพิ่ม damage ให้กับสถานะผิดปกติที่เป็น damage over time นะอย่างอันนี้ก็คือ heat เนาะจะได้แบบแรงขึ้นอีกประมาณเกือบ2เท่าเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันได้ในส่วนของ Reload Speed 60% นะครับทำให้เวลาเรายิงถึงแม้ว่า mag มันจะน้อย12 mag เอ้ย12นัดต่อ mag แล้วเราก็ยิงไวมากๆแป๊บเดียวก็คือหมด mag แล้วแต่ว่า reload จาก 1.8 เหลือ 1.1 อ่ะมันก็คือแบบ1วิแล้วก็ยิงต่อได้ลุงเลยรู้สึกว่ามันเป็น mod ที่คุ้มมากๆเลยนะเพราะว่าได้ทั้ง damage แล้วก็ได้ทั้งความต่อเนื่องด้วย แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ mod Prime Target Cracker นะครับลุงเอามาดันค่า cri damage นะครับแล้วมีคนสงสัยว่าลุงแล้ว mod เพิ่ม cri chance ไม่ใส่เหรอนี่ไง Secondary Innervate นะครับเป็นตัวช่วยในการดันค่า cri chance ให้กับปืนกระบอกนี้ทำให้สามารถเล่น cri ได้เพราะว่าด้วยความที่ cri พื้นฐานมัน 16% นะมันลุงว่ามันต่ำไปใส่ mod เพิ่ม cri chance ไปก็ไม่คุ้มนะลุงว่าเอานี้มาดันดีกว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือปืนกระบอกเนี้ยมันมี mechanic พิเศษอย่างหนึ่งก็คือเวลามันยิงไปเนี่ย กระสุนเนี่ยมันออกทีละหลายนัดไอ้จังหวะที่เรายิงไปครั้งแรกแล้วไปกระทบกับศัตรูอะโอเคไม่ว่าคุณจะมี multi-shot เยอะแค่ไหนก็ตามอะไอ้ตัวจำนวนฮิตที่เกิดขึ้นจากไอ้ secondary innervate อะมันจะไม่ได้เยอะตามไปด้วยมันจะเหมือนแบบก็คือยิง1ครั้งก็คือขึ้น1แต่ไอ้จังหวะที่มันระเบิดตามมาเนี่ยมันนับฮิตแยกไง มันก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันโคตรดีเลยอ่ะเดี๋ยวเผื่อใครไม่เห็นภาพเดี๋ยวลุงลองให้ดูแล้วกันนะจะได้แบบเห็นแบบชัดเจนนะ คือไอ้ตอนที่ยิงไปครั้งแรกเนี่ยมันก็เหมือนกับปืนทั่วไปคือขึ้นมาทีละ 10% แต่พอมันระเบิดปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมามากกว่านั้นแล้วแต่จำนวนฮิตที่มันเกิดขึ้นนะเดี๋ยวลุงลองยิงดูนะอันนี้ไม่มี multi-shot เลยนะยิงครั้งแรกขึ้น10แต่ว่าจังหวะระเบิดเห็นไหม กลายเป็น 50 เลยนะ เห็นไหมอันนี้โดน 3 ฮิต ไอ้จังหวะที่มันแบบฮิตต่อเนี่ยเห็นไหม แล้วคือการระเบิดอ่ะมัน ถ้าเรายิงรัวๆมากๆจนมันระเบิดได้แบบ ถี่ๆมันจะมีโอกาสขึ้นถึงคีแดงได้เลยเห็นไหม มีแดงโผล่มาด้วยอันนี้คือด้วยความที่มัน multi-shot มันน้อยมันก็เลยอาจจะ ยังไม่ค่อยเห็นแดงอะไรแต่ว่าถ้าเกิดเป็นบิวแบบจัดเต็มอ่ะคือขึ้นคีแดงแบบรุนเห็นไหมอันนี้ก็แดงนั่นเห็นไหมประมาณนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้ ถ้าดันคีช้านี่ยังไงก็ innervate แน่นอนนะลุงก็เลยเนี่ยต้องมาเพิ่ม damage ด้วย mod Hornet Strike แทนเพราะว่าเราไม่สามารถใส่ arcane เพิ่ม damage ได้นะฮะแต่ก็มันก็โอเคเพราะว่า innervate คือใบเดียวแม่งจบจริงๆสุดท้ายนะครับในช่อง Exilus นะลุงใส่เป็น Lethal Momentum เพื่อเอาให้มันกระสุนพุ่งได้ไวขึ้นแต่ว่าจริงๆก็ไม่จำเป็นหรอกเพราะว่า กระสุนมันค่อนข้างที่จะพุ่งไปได้ไกลอยู่แล้วนะแค่แบบไม่มี projectile speed ก็ได้40 เมตรแล้วอะแต่นี้ลุงด้วยความที่ช่องมันเหลือนะไม่รู้จะใส่อะไรก็เลยใส่เป็นใบนี้เข้าไปเพราะว่าใบอื่นเท่าที่ลุงดูก็ไม่ได้มีใบไหนที่ลุงรู้สึกว่ามันมีประโยชน์เท่าไหร่ก็อันนี้อย่างน้อยมันก็จะได้พุ่งไปได้เร็วขึ้นนะโดนศัตรูได้เร็วขึ้น <laughs> นิดนึงก็ยังดีอ่ะโอเคครับสำหรับบิวก็ประมาณนี้ต่อไปจะเป็นการเอาบิวนี้ไปทดสอบนะครับว่าเอาไปลองกับศัตรูแล้วเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนนะครับสำหรับ build all round ของ Kompressa Prime ที่ลุงแมวบิวไว้อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน แป๊บนึงนะเดี๋ยวลุงขอออกอันนี้แล้วเข้าใหม่ก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหม buff ไอของแมวคูณลุงอะแมวสมิต้ามันติดอยู่ไอ mod ไอ buff reload speed อะ มันทำให้ reload ทันทีโดยที่ไม่ต้อง <laughs> reload ให้ดูมันเดี๋ยวมันจะไม่นั้นอะไรไม่เห็นว่าตอน reload มันเป็นยังไงนะ จะได้เห็นแบบภาพแบบชัดเจนเพราะว่าเดี๋ยว buff นั้นมาช่วยมันจะดูโกงเกินโอเคยิงครั้งแรกอาจจะยังไม่ได้แรงมากนะครับเพราะว่ามันต้องเก็บ stack ก่อนนะ เดี๋ยวรอชุดที่2อาจจะเห็นชัดเจนอันนี้เห็นไหมแดงเถือกแดงเถือกเถือก โอเคประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะเห็นไหม โอเค อ่ะชุดที่2ของแท้แล้วนะอันนี้ของแท้ลุงจะยิงแบบสเปรย์ไปก่อนนะที่แล้วเดี๋ยวมาเน้นค่อยๆเน้นทีละ <laughs> นะเดี๋ยวค่อยมายิงเน้นใน ชุดต่อไปแล้วกัน ชุดนี้เดี๋ยวขอยิงแบบสเปรย์ก่อนจะดูว่ามันฆ่าได้ไวแค่ไหน คือสเปรย์เห็นไหมศัตรูแบบติด heat stack เยอะก็เด้งทีละแสนน่ะ แล้วคือมอนแบบที่มันไม่ใช่ไอ้พวก Corrupted Heavy Gunner อะไรพวกนี้เลือดมันไม่ได้เยอะมากคือเด้งฮิต แบบบางทีอาจจะไม่ทันได้เด้งด้วยซ้ำคือเอาแค่โดนแบบว่าไฟเผาตายไม่ใช่โดนระเบิดใส่ตายมันก็ตายแล้วอ่ะอันนี้คือโอเคมันไม่ตายก็จริงแต่ว่าโดน amp damage เข้าไปแล้วก็โดน burn เข้าไปขนาดเนี้ยทีละเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยยังไงก็ตายแน่นอนนะอ่ะโอเค ชุดต่อไปเดี๋ยวลุงจะขอเน้นๆให้ดูทีละดอกแล้วกันนะยิงแบบให้ดูแบบช้าๆจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงเวลาทำ damage ฮะ นี่นะตุ้มๆๆเห็นไหม heat แบบขึ้นมา97 stack อ่ะเนี่ย คิดเอาแล้วกันเนี่ยเห็นไหมบางตัวคือแบบว่าถ้าเกิดติดคริแดงแบบเน้นๆทุกดอกก็คือแบบตายไปเลยเห็นไหม คือแบบ คือ ที่เล่นเป็นสาย damage over time ก็เพราะว่ามัน heat มันแบบขึ้นได้เยอะมากแล้วก็เวลามันเด้งทีเนี่ยเห็นไหม มันเด้งแรงมากอ่ะ นี่ขนาดยิงตัวหนึ่งบางทีไม่ถึง max ด้วยซ้ำนะแค่ครึ่ง max เงี้ยติด stack heat สักประมาณ50 stack เงี้ยลุงว่าแม่งคือ damage ขึ้นเป็นหลักแสนไม่ได้ยากเลย damage over time เห็นไหมอันนี้200,000เนี่ยตุ้มแตกอ่ะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของบิวนะฮะโอเคทีนี้ต่อไปจะเป็นการเอาไปใช้งานจริงในด่านนะครับว่าบิวนี้ไปใช้งานจริงแล้วมันจะ work หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเอ้ยโหลุงแม่งเทพ simulacrum อ่ะเนี่ยมาดูเลย เหมือนเดิมนะครับลุงจะเอาลาวอส Prime build แบบว่าเอาไปถึกอย่างเดียวนะไม่ได้กด skill อะไรนะครับแล้วก็ Kompressa Prime build เดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะ config A build all round แล้วก็ ดิลิก้านะครับ build ไปแค่เอาไปช่วยแปะสถานะเฉยๆนะครับ โอเคประมาณนี้ไปดูกัน เอาด่านไหนดีนะ <laughs> อันนี้เราไปด่านแบบนี่แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลุงไปลองคีเนียเลยจะได้เห็นชัดๆนะครับ แล้วก็อยากไปลองตั้งแคมป์ให้ดูด้วยว่าถ้าเกิดเอาไปเป็นปืนตั้งแคมป์เนี่ยมันจะ work ไหมยิงออกมาจากในรูอย่างเงี้ยยาวๆให้มอนมันเดินเข้ามาแล้วก็โดนนะ ไม่รู้จะมีจุดให้ตั้งแคมป์หรือเปล่านะ โอเค เหมือนเดิมนะครับเราจะทดสอบกัน5นาทีนะจนกว่าโคไลท์จะโผล่แล้วก็ค่อยออกด่านนะ แต่ลุงคิดว่า KPM ของอาวุธนี้น่าจะโอเคอยู่นะเพราะว่ามันเป็นปืนที่แบบทำ damage เป็นวงกว้างแล้วก็ไม่ต้องคิดมากในเวลายิงเห็นไหม <laughs> คือแบบยิงแบบสาดไปเลยสาดแบบหมุนๆไปเลย กดเมาส์ซ้ายค้างได้เลยเพราะว่ากระสุนยังไงก็พอนะไม่ต้องห่วง ใจจริงอยากให้ reload ไวกว่านี้อีกนิดนึงนะแต่ว่าโอเคละ อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ reload เต็มแบบเต็มเวลา 1.8 วิลุงว่ามันก็ <laughs> ถือว่าค่อนข้างต่อเนื่องละ เนี่ยเล่นง่ายนะคือลุงชอบปืนสไตล์แบบเนี้ยที่แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากอะคือเดินยิงไปเลยอะไม่ต้องเล็งอะ ยังไม่ได้ไปลองกับมิลานเลยว่ามิลานเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ลุงว่า <laughs> เชี่ยมิลานแม่งคือด้วยความที่ปืนมันแรงอยู่แล้วแล้วพอไปเจอ buff มิลานแบบ Eclipse เนี่ยแล้วก็จำนวนฮิตที่เพิ่มขึ้นจากร่างฟอร์มนี่ลุงว่าแม่งยิงทีน่าจะ ระเบิดระเบ้อแน่นอนอะ เสียอย่างเดียวคือระยะระเบิดมันสั้นไปนิดนึง เฮ้ยเจอห้องดีเว้ยตั้งแคมป์ได้หรือเปล่านะเอ้ยได้เดี๋ยวลุงลองนะ เพราะว่าไอเดินยิงน่าจะเห็นผลแล้วว่าเป็นยังไงเดี๋ยวขอลองตั้งแคมป์แล้วกัน ตรงนี้ตั้งได้อยู่ ยิงไปเลยแบบนี้ ลุงแช่นะลุงแบบกดเมาส์ซ้ายแช่นะ <laughs> ไอ้มอนยังไม่มาเดี๋ยวกระสุนหมดเดี๋ยวปล่อยไปก่อน หรือว่ายิงไปตรงนั้นเดี๋ยววะ กลัวมอนมันแบบมองไม่เห็นเราไงเดี๋ยวยิงไปตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยโอเคนะเว้ยเฮ้ย damage แม่งก็ได้ หรือว่าจะเป็นปืนที่ลุงสามารถเอาไปทำเป็น9อะไรนะ EXP cap ได้วะเพราะว่า damage มันโคตรแรงแล้วก็เห็นไหมเนี่ยมันยิงแบบไม่ต้องคิดอะไรมากคือปล่อยยิงยาวๆได้เลยอะแล้วก็ เนี่ยเวลาแบบหมดชุดหนึ่งก็วิ่งไปเก็บทีหนึ่ง ระเบิดก็โอเคนะเนี่ย เฮ้ยโอเคเลยถ้าอย่างนี้อาจจะได้เห็น Kompressa Prime 1,000 ล้าน EXP แน่ๆนี่ขนาดยังไม่ได้ buff อะไรนะแล้วก็ไม่ได้ยิงผ่านโลโวด้วยเอาแล้วมึง <laughs> กูได้อีกปืนหนึ่งละเอาไว้แบบเล่นแบบเก็บพันล้าน EXP แต่ช่วงนี้กำลังเก็บโทริตอยู่นะครับเพราะว่าโทริตยังแบบ ยังไม่ถึงพันล้านแล้วเป็นปืนที่แบบเราอุตส่าห์แบบขายว่าอุ้ยนี่ปืน tier หนึ่งเลยไม่ใช่ tier หนึ่ง top หนึ่งเลยของอาวุธปืนหลักนี่ใครแบบอยากจะบิวปืน end game สักกระบอกหนึ่งลงทุนยาวๆนี่เลย โทริตอีคานอนเนี่ย โทริตคานอนก็ดีนะเอาจริงแต่ว่า ปัญหาคือลุงขี้เกียจมานั่งแปลงร่างไงแต่ปืนกระบอกนี้มันไม่ต้องอะไรเลยมันแค่แบบเนี่ยเชื่อกูว่าแบบได้แน่นอน damage ก็แรง ได้โอ้ได้เลยเนี่ย คืออันนี้ปกติลุงเวลาลุงไปเก็บด่านกาบิดาวเซเลสเนาะด่านเก็บพันล้านอ่ะอันนั้นมันเป็นพวก Infest แล้วคิดดู Infest แพ้ไฟแล้วก็ไม่ได้มี armor ด้วยแล้วพวกนี้คือไม่ได้แพ้ไฟเฮ้ยแพ้ป่าวะไม่แน่ใจจำไม่ได้แต่ว่านั่นแหละก็ยังมี armor อยู่แล้วก็ยังถือว่าเลือดเยอะอยู่ โหนี่คือแบบลุงว่าได้ละลุงมีละมีปืนไว้เล่นละ แต่ว่า ต้องปรากฏเองนะไม่สามารถที่จะ macro อะไรได้เพราะว่าถ้าเกิดเอาปืนนี้ไป macro กูบอกได้เลยคำเดียว <laughs> โดนแน่นอน ปืนไม่ต้องทำอะไรด้วยปืนยิงไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย DE แบบชอบเลยบอกถ้ามึงเอาไปตั้งแคมป์อย่างนี้แล้วมึงแบบว่าใช้ macro นะมึงโดน คือตั้งแคมป์ได้ไม่ผิดนะเว้ยลุงบอกไว้ก่อนการเอามาตั้งแคมป์แบบที่ลุงทำอย่างเงี้ยไม่ผิด แต่อย่างเดียวที่อย่าทำก็คืออย่า set macro ให้มันยิงค้างนะครับ คือถ้า macro ยิงค้างเนี่ยต่อให้คุณจะเฝ้าหน้าจอนะก็โดนเพราะว่าลุงโดนมาแล้วนี่ลุงบอกไว้ก่อนนะเราถึงแม้ว่าเราเอ้ยกูไม่ได้ AFK อ่ะกูแค่ตั้งไว้แล้วกูก็เฝ้าจออ่ะแต่ว่าการที่คุณปล่อยมือจากหน้าจอได้2มือเป็นเวลานานเกินกว่า10วิโดยที่มันยังทำอะไรให้คุณได้อยู่เรื่อยๆอ่ะนั่นแปลว่า มันคือการเล่นที่ผิดนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะแต่ว่าถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเล่นเองคือการเล่นเองเนี่ยมันจะไม่มีทางที่แบบว่าจะมายืนนิ่งยิงอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาได้มันจะต้องมีการเดินไปเก็บของแล้วก็ต้องคอยกด skill นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนั้นนะ DE จะแยกออกอยู่ว่าโอเคอันนี้กดเองได้ แต่ก็ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คืออย่าลงนานเกินนะคือถึงแม้คุณจะลงเองได้แต่ว่าถ้าคุณลงแบบต่อเนื่อง2ชั่วโมงเงี้ย DE เขาก็ต้องพิจารณาแล้วว่าเอ๊ะคนเรามันจะสามารถกดปุ่มนี้ค้างไปได้2ชั่วโมงติดต่อกันโดยไม่เมื่อยได้หรือ2ชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยยังโอเคอยู่แต่2ชั่วโมงนี่ลุงว่า DE อาจจะเพ่งเล็งแล้วก็บอกว่ามึงไม่รอดแน่ <laughs> แกไม่รอดแน่แกใช้ macro ใช่ไหม นี่โอเคเลย อันนี้ <laughs> ลุงติดนิสัยแบบเวลาตั้งแคมป์แล้วชอบเปิดดูคือ KPM อาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะครับด้วยความที่อาจจะมอนมันไม่ได้เดินเข้ามา ในจุดนี้กันเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าแค่นี้ลุงว่าก็ไม่แย่แล้วอะเกือบเกือบ100 KPM อะแล้วก็ฆ่าได้ไวมากๆด้วยนะครับเนี่ย คือไม่เอาง่ายๆคือแค่แบบไอ้ life support มันไม่ลดต่ำกว่า 80% ก็โอเคละไหนๆลองมาดู damage เมื่อเจอกับ Acolyte ดิ ชิบหายแล้วมาลิดแต่แป๊บนึงนะลุงต้องวืบหน่อยถ้าไม่วืบเดี๋ยวแม่งตายเพราะว่ามาลิดแม่งมีวงดูดกระสุนเนี่ยถ้าเกิดยิงตรงนั้นก็คือกูตายเองนะโอเค ก็ สำหรับตัวศัตรูที่ไม่ติดสถานะอย่าง Acolyte ไม่ใช่ดิต้องบอกว่าติดสถานะน้อยหรือว่าไม่ติดสถานะเลยอย่าง Acolyte เนี่ย ปืนกระบอกนี้อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะว่า initial damage มันไม่ได้แรงมากไงที่มันแรงก็คือมันแรงจากการที่ยิงแล้วติดสถานะเยอะแล้วก็ติด heat หลาย stack ใช่ไหมมันก็คือ heat เผาจนตาย แต่พอเป็น Acolyte ที่แบบรับได้แค่4 stack อ่ะมันก็เลยแบบ
Operative is making progress.
damage อย่างที่เห็นนะคือมันไม่ได้แบบวืบเดียวหายไปอ่ะมันก็คือแบบต้องยิงต่อเนื่องไปประมาณหนึ่งนะ
Go to extraction.
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถ้าเกิดจะไปเล่นกับ Acolyte ด้วยก็ควรจะต้องพกอาวุธที่มันแรงๆสักชิ้นหนึ่งไปไว้ burst damage นะแต่ก็ยิงตายได้อยู่นะแต่แค่มันช้าอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นมอนทั่วไปก็คือแบบ ยิงรับประกันได้ไม่เกิน1 mag นะยังไงก็ตายแน่นอนคือถ้าไม่ตายจากที่แรงระเบิดโดยตรงก็คือตายจากการที่โดนไฟเผาจนตายนั่นเองนะครับ โอเค อ่ะลุงเดาเลย5นาทีก็ประมาณ500 KPM ไม่ใช่500 Q ก็คือ KPM ประมาณ100หรืออาจจะบวกลบไปไม่เกินนั้นนะถ้าเกิดแบบลบหน่อยก็อาจจะ400นิดๆเนี่ยลองดูดิ
You conquer yourself.
โอ้ 500จริงๆเลยเห็นไหมตามที่บอกเลยนะ ประมาณนี้สำหรับ Kompressa Prime นะ อ่ะโอเคสรุปมาแล้วกันสำหรับปืนกระบอกนี้ Kompressa Prime นะเป็นปืนที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเพราะว่าก่อนหน้าที่มันจะมาเป็นเวอร์ชัน Prime จริงๆมันก็ดีอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าลุงรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็คงเป็นเวอร์ชัน Prime มาก็เดี๋ยวไว้รอเวอร์ชัน Prime ทีเดียวดีกว่าไอ้เวอร์ชันธรรมดาลุงรู้สึกว่าลุงจะบิวไว้แค่ตอนทำคลิปแล้วก็บิวไว้เป็นสายแปะสถานะคือจริงๆปืนกระบอกนี้มันทำเป็นสาย primer ได้ด้วยนะแล้วดีด้วยแต่ว่ามันเป็น primer ที่เหมาะกับ single target มากกว่าอย่างแบบเวลาจะไปเล่นด่าน Disruption อย่างเงี้ยไอ้พวกมอนที่เป็น Demolisher ที่มันระเบิดเสาได้อะส่วนใหญ่เขาก็จะเอาปืนนี้ไปยิงเพื่อแปะสถานะก็คือยิงใช่ไหมไอ้จังหวะที่ยิงไปตอนแรกมันก็แปะได้แล้วแล้วจังหวะหลังจากนั้นน่ะมันก็จะระเบิดต่อเนื่องใช่ไหมไอ้ตอนที่ระเบิดมันก็มีสถานะเพิ่มขึ้นมาอีกไอ้จังหวะที่มันรอระเบิดเราสลับปืนอื่นมายิงอาวุธอื่นมายิงอะไรเงี้ยมันก็จะทันกันพอดีไง มันก็จะได้ stack ที่เยอะด้วยเล่นเป็นแบบสายสถานะแล้วก็บิวธาตุไว้เยอะแล้วก็ใส่ secondary encumber อ่ะบอกเลยว่าแปะสถานะขึ้นมานี่แทบจะติดทุกอย่างในเกมอ่ะแบบขึ้นมาเยอะมากๆเลยอันนี้เหมาะมากสำหรับใครที่แบบเป็นสายลง Disruption บ่อยๆแล้วชอบแบบเอาปืนไป primer นะลุงว่าปืนนี้เป็นปืน primer ที่น่าจะเป็นติด top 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 ของปืน primer แน่นอน ส่วนเอามาเป็นสาย damage ก็อย่างที่เห็นเนี่ยก็คือดีมากคือก่อนหน้านี้ที่มันไม่ดีเพราะว่ามันดันคีไม่ค่อยขึ้นแล้วพอเล่นเป็นสายแบบสถานะอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไงแต่พอมันมี secondary innervate มาช่วยชูโรงแล้วก็พอมันทำ combo กันแล้วมันแบบดันคีชาร์จได้ไวมากๆจนแบบไปติดคีแดงได้บ่อยๆเนี่ยลุงบอกเลยว่าแบบ โคตรดีถึงแม้ว่าคีพื้นฐานมันจะแค่ 1.8 อะแต่ว่า มันดันคีได้สบายอย่างเงี้ยแล้วมันเล่นง่ายอะมันเล่นสบายอะคือมันเหมาะกับการเอาไปใช้งานแบบ casual ทั่วๆไปที่ศัตรูแบบอาจจะยังไม่ได้เวลเยอะมากอะแต่ถ้าเป็นเวลสูงๆหน่อยแบบประมาณแบบหลักพันอะไรอย่างงี้ก็อาจจะต้องพิจารณาเป็นตัวๆไปแต่ลุงว่าได้อยู่นะเพราะว่า คือถึงแม้ว่ายิงไปแล้วไอ้ damage แบบที่ initial damage อาจจะไม่ได้แรงมากเป็นล้านอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ายิงติด heat ไว้สักประมาณ 100-200 stack ลุงว่าอาจจะมีเด้งหลักล้านได้นะ <laughs> แบบ heat เด้งทีละ stack ละล้านอะไรเงี้ยถ้ามันถึงล้านลุงว่ามันก็น่าจะโอเคอยู่อาจจะแบบไม่ได้แบบ burst แล้วแบบ damage ขึ้นมาทันทีแต่ว่ามันก็ติ๊กละล้านละล้านขึ้นไปเรื่อยๆแต่ก็นั่นแหละยังไงก็เทียบกับไอ้พวกอาวุธที่มันแบบ burst ที damage ขึ้นเป็น10ล้าน100ล้านก็คงจะไม่ได้เนาะแต่ว่าลุงว่าสำหรับคนที่เป็นสาย casual แบบลุงก็น่าจะถูกใจปืนกระบอกนี้นะอ่ะสำหรับปืนกระบอกนี้ลุงขอให้ tier มันอยู่ที่ tier โอเค tier A A เลยครับเพราะว่าเป็นปืนที่นั่นแหละอย่างที่บอกไปก็คือทำได้ทั้ง Primer นะครับติด top เลยสำหรับปืน Primer แล้วก็เอามาใช้งานแบบ casual ทั่วไปได้ดีแล้วก็แรงด้วยนะลุงก็คิดว่าให้ A ก็คงไม่ได้จะน่าเกลียดอะไรเท่าไหร่นะอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับยังไงถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กับลุงแมวหน่อยกันละกันนะฮะส่วนคลิปหน้าก็แน่นอนนะครับอีกชิ้นหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือ Daiq Prime นะก็เดี๋ยวน่าจะทำเร็วๆนี้แหละนะถ้าเกิดว่างเมื่อไหร่วันไหนก็น่าจะทำออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันว่าความสามารถเป็นยังไงแล้วก็ stat เอ้ยไม่ใช่บิวของลุงเป็นยังไงนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายเจอกันครับเย้